มือจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะยังไม่ได้เติมน้ำมันนะ เดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ท่านผอ.ก็มอบมาลัยให้นะครับ เป็นการ อวยพรนะครับให้อาจารย์สุรินทร์นั้นมี สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ นะครับถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับ ที่ท่านผอ.ได้ มอบ สิ่ง นะครับ ซึ่งจะเป็นกำลังใจให้ณโอกาสนี้นะครับ อาจารย์ ตามลำดับอาวุโสนะครับอาจารย์สุพรรณีก็บอกว่าขอให้อายุสัก100 ปี นะครับตามด้วยคุณครูประจักษ์นะครับสมศรีนี่ก็อีกไม่กี่ปีนะครับ พวกเราก็จะทยอยกัน ครบหลักสูตรนะครับเขาเรียกว่าจบหลักสูตร การเกษียณราชการถือว่าจบหลักสูตรเหมือนกัน ประคับประคองตัวเองได้มาจนถึงปัจจุบัน <laughs> ก็ให้แต่สิ่งดีๆนะครับก็คุณครูก็ ยังระลึกนึกถึง เราอาชีพรับราชการครูนะครับถือว่าเป็น สิ่งสำคัญ นะครับคุณครูสอนนักเรียนสอนทุกอย่าง นะครับเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดี